ผมชื่อ คุณพล นิลชกุ เหมือนเป็นวัตถุ โบราณ ผมเป็นพ่อไม้ หัวล้าน ที่กลางกระบาล มันเกลี้ยง ผมมีสมบัติ พัสถาน เทียบกับฉัน อาเซีย แต่ยังไรครู ครอเคลีย ยังไม่มีเมีย ให้เลี้ยง ผมมีขนหัวแค่จอนหู จึงไม่มีคู่ นอนเคียง ผมเองชื่อพลนิชกุ เป็นพ่อไม้ลูกติด รับใช้ราชการอยู่กับพระองค์ท่านสุริวงศ์ ลูกฉันชื่อไอ้กุ้งนะพระองค์ท่านสุริวงศ์มีรับสั่งให้ฉันออกตามหาคนดีมีฝีมือ เพื่อเข้าไปประลองฝีมือภายในเมืองหลวงหากใครมีชัยชนะก็จะได้ตำแหน่งยอดขุนพลพร้อมด้วยองค์หญิงจันทาไรเป็นคู่แต่งงาน และเราจะไปตามคนอื่นให้โง่ทำไม เราก็ไปตามไอ้กุ้งลูกเรา เข้ามาประลองฝีมือภายในเมืองหลวง และประลองกับฉันฉันเป็นตัวยืนก็แก้แพ้ลูกเราตำแหน่งยอดขุนพลไอ้กุ้งก็ได้ไป ส่วนองค์หญิงจันทาไลฉันก็มาครองซะเอง แม่เอ้ย พูดถึงองค์หญิงจันทาไลนะเคยใฝ่ฝันเอาไว้ว่าถ้าวันหนึ่งวันใด จันทาไลมาแล้ว จะกอดให้เนื้อหนุบหนับหนุบหนับเนี่ย ตรงไหนได้ครับอย่าหนีบหูอย่างเดียวนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าวันหนึ่งวันใดฉันหนึ่งจะกุมีโอกาสกอดองค์หญิงนะพ่อคุณพ่อจะกอดให้กระดูกลั่นกอบแกบกอบแกบกอบแกบเชียว วันนี้ตั้งใจและจะเดินทางขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านและจะไปหาไอ้กุ้งด้วย ผมนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย หลับตาฝันไป ใจหายมาลายสุดฝืน พอลืมตาใจเต้นก็เห็นมีคนเอาปืนแล้วมายืน ขอบคุณครับ จ้องปืนแล้วก็เล็งตรงนั้น จ้องปืนแล้วก็เล็งตรงเนี้ยว้ายจ้องปืนแล้วก็เล็งตรงนั้นทำท่าแล้วก็ยิงตรงเนี้ยว้ายลูกก็ตกใจตื่น
นี่ครับบทบาทของเพลงจอกดินครับ เฮ้ย
ถ้าเกิดเป็นตัวโกงหน้าลูกก็ต้องเยี่ยมต้องโหดถ้าฟันเข่าเลือดหยดคนดูก็ว่าโหดที่พายแม่แม่คว้าฟ้าข้าวของกันมามากมายไม่รู้ไหมอะไร เสียนหมากแล้วของแม่คนนั้น ตะบันแล้วของแม่คนนี้ แม่ครัวโบกมือไหวๆดินขาวอะไรจะพี่วายแม่ให้แต่กระเบือ ไปแล้วแม่แล้วเจอกันใหม่